สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้ก็มาเฉพาะกิจนะ ช่วงบ่ายนะครับ ก็คือว่าวันนี้เซ็ตมันลงมาตามแนวรับที่ให้ไปแล้วนะครับ ก็เอ่อเลยจะมาทำการวิเคราะห์เซ็ตแล้วก็ most active สิบ อันดับก่อนถึงปิดตลาดเย็นนะครับ เพราะว่าเป็นห่วงนักลงทุนนะครับ เพื่อนๆนักลงทุนเนาะโอเค ก็มาดูที่เซตก่อนนะครับ ก็เซตหลุดแนวรับสำคัญนะครับที่ให้ไปคือ หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า นะครับ แล้วเขาก็มาแหมะอยู่ที่แนวรับที่ให้ไปคือ หนึ่งพันหกร้อยสี่ นะครับ ถ้าช่วงบ่ายไม่สามารถเด้งได้นะครับ เขาจะเปลี่ยนจากแนวโน้มขา sideway เนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงเลยนะ เพราะว่าคือเขายังทำตัว sideway อยู่ในกรอบเอ่อหนึ่งพันหกร้อยสี่ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง นะครับ ถ้าหลุดปุ๊บเนี่ยนู่นเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ระมัดระวังหน่อยนะครับ คนที่มีหุ้นนะ ก็ดูดีๆนะครับ ดูหุ้นในมือดีๆนะครับ โอเค หุ้นนะครับที่ติด Most Active นะครับ ก็มี เอส ซี จี พี ก็เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ ห้าสิบห้า บาทนะครับ พี ที ที นะครับ เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ สามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ถึง สี่สิบสอง นะครับ ก็อย่าให้หลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ ตัว พี ที ที เนาะ ฮาน่านะครับ ก็คอเคลียร์อยู่ตรงแนวต้านนี่แหละ แนว หกสิบหก บาทเนี่ยครับ คอเคลียร์ดุกดิกดุกดิกอยู่แถวนี้นะครับ อย่าให้หลุดนะ ถ้าหลุดก็พิจารณาขายทำกำไรบ้างนะครับสำหรับตัวฮาน่านะ อืม หลุด หกสิบหก ไม่ดีนะครับ ตัวถัดไปครับ เค ซี อี เป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ อยู่ในกรอบ หกสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ถึง เจ็ดสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ตัวถัดไป ไอ วี แอล หลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ หลุดแนวรับ สี่สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ก็ขายทิ้งนะครับ จี พี เอส ซี เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ เจ็ดสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์ถึง เจ็ดสิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ก็อย่าให้หลุด เจ็ดสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ K-Bank เป็นแนวโน้มขาลงเราไม่เทรดอยู่แล้วเนาะ หรือคนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท พี ที จี ซี เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ หลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ก็ไม่ต้องเทรดเขานะครับ Jazz นี่โดนตบหนักเลยนะครับ ก็อืมตัวนี้ก็ต้องวางวาง stop loss ไว้ที่ สาม บาทนะครับ ถ้าหลุด สาม บาทเลิกคุยนะครับสำหรับตัว Jazz นะ ไอ อาร์ พี ซี เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ สามบาทหกสิบแปด สตางค์ถึง สี่บาทสามสิบ สตางค์นะครับ ก็อย่าให้หลุด สามบาทแปดสิบ เนาะ ตัว ไอ อาร์ พี ซี นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับ most active สิบ อันดับแล้วก็ตัวเซตนะครับ เซตก็ระวังนะ ต้องลุ้นนะครับ ต้องลุ้นว่าเขา ต้อง ปิดเหนือ หนึ่งพันหกร้อยสี่ ให้ได้นะครับ ถ้า ไม่ได้ก็มีโอกาสหลุดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ สู้ๆนะครับ สวัสดีครับ